อ้าวสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาทำการแกะสินค้ากันนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาจากเว็บAliExpress นะครับ นี่สั่งตรงจากเมืองจีนเลย ก็เนี่ยครับ มาจากเมืองจีน ไม่ได้สั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada นะครับ สั่งเองครับผม <laughs> มาดูกันว่าข้างใน จะเป็นอะไร ของจะเป็นยังไง ดูจากภายนอกก่อนนะครับ เขาก็แพ็คมาดีเหมือนกัน นะ แต่ว่านานไปนิด อาจจะติดโควิดครับผม กว่าของจะมาถึงนะ อ้าว เปิดครับ มันคืออะไร ชุบ มันคือ Super BASS นะครับ นี่ Stereo Earphone อ่ะฮะพอดีผมสั่งหูฟังมานะครับ นี่ เป็นหูฟังลำโพงไม่ใช่ดิหูฟังข้างหนึ่งก็จะมีลำโพง2ดอก ก็รวมไปเสร็จแล้วก็จะมีทั้งหมด4ดอกครับผม จัดไป4ดอก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ้าวมี เรียกอะไรนะ หูอะไรมาด้วย <laughs> หูอะไร นี่อ่ะวางไว้ประมาณนี้ โอเค นี่ครับผม นี่ หูฟัง ลำโพงข้างละ2ดอกครับ อ้าว เดี๋ยวผมจะไปทำการทดสอบก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะคุณภาพดีไม่ดียังไงเสียงเบสออกมากน้อยแค่ไหน แต่ยังว่านะครับมันหนึ่งข้างมันมีลำโพง2ดอก ผมก็เลยมองว่าเบสก็น่าจะแน่นอยู่เหมือนกัน นะฮะ ก็ตัวนี้ผมซื้อราคาประมาณ กี่บาทวะ40หรือ50กว่าบาทเนี่ยครับ นะฮะ สั่งเองครับมันก็เลยจะถูกหน่อย นี่ก็เสียบกับโทรศัพท์มือถือได้ครับ ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ ปุ่มวางสายโทรออกอะไรเงี้ยฮะนี่ ก็ดูจากตรงนี้ มี3ขีด อ่ะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปทำการทดสอบคุณภาพเสียงก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะมาเล่าสู่กันฟังกันอีกครั้งนี่ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมต้องขอตัวไปทำการทดสอบหูฟังก่อนอ่ะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ